คลิปนี้เรามาพูดถึงการประมาณการค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเงินเดือน ค่าจ้าง และประโยชน์ตอบแทนอื่นในแผนอัตรากำลัง 3 ปีกันนะครับ ซึ่งในการคำนวณภาระค่าใช้จ่ายด้านการบริหารงานบุคคลในแผนอัตรากำลัง 3 ปีเนี่ย เพื่อให้อัตราแผนกำลัง 3 ปีเป็นเครื่องมือในการควบคุมภาระค่าใช้จ่ายอย่างสอดคล้องกับข้อเท็จจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาได้กำหนดหลักเกณฑ์ดังนี้นะครับ ในข้อ 7.1 เนี่ย ตามพระราชบัญญัติการบริหารงานบุคคล มาตรา 35 บัญญัติว่า ท้องถิ่นจะกำหนดภาระค่าใช้จ่ายทางด้านเงินเดือน ค่าจ้าง ประโยชน์ตอบแทนอื่นเกินกว่าร้อยละ 40 ของงบประมาณรายจ่ายประจำปีไม่ได้นะครับเขาให้ไม่เกินร้อยละ 40 นะครับ ดังนั้นเนี่ยท้องถิ่นและคณะกรรมการข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่น จึงต้องใช้แผนอัตรากำลัง 3 ปีเนี่ยเป็นเครื่องมือในการควบคุมภาระค่าใช้จ่าย ด้านการบริหารงานบุคคลมิให้เกินกฎหมายกำหนด 7.2 เนี่ยให้ท้องถิ่นวิเคราะห์ภาระค่าใช้จ่ายที่เป็นเงินเดือน ค่าจ้าง ค่าตอบแทน สิทธิสวัสดิการต่างๆ และกรอกข้อมูลลงในแบบการคำนวณภาระค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเงินเดือน ค่าจ้าง ประโยชน์ตอบแทนอื่น และต้องแสดงบัญชีการจัดคนลงสู่ตำแหน่งในแต่ละส่วนราชการด้วย